بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พบกับคุณครูในรายวิชาภาษาไทยเหมือนเดิมนะคะสำหรับคาบนี้นะคะ คุณครูมีคลิปการสอนการเขียนย่อความนะคะ มาให้พวกเราได้เรียนรู้กันนะคะ พร้อมแล้วเราไปชมคลิปพร้อมๆกันเลยค่ะ
สาระความรู้ หลักการเขียนย่อความจะต้องเก็บประเด็นสำคัญทีละขั้นตอนจากเนื้อเรื่องที่อ่านนำมาเรียบเรียงใหม่ให้สอดคล้องกลมกลืนเป็นข้อความต่อเนื่องกัน โดยใช้สำนวนของผู้เขียนเอง และถูกต้องตามรูปแบบการเขียนย่อความนะลูกนะ ต่อมา การย่อความมีหลักการดังนี้ 1. อ่านเรื่องที่จะย่ออย่างละเอียด อาจจะอ่านเกินกว่า 1 เที่ยวหรือ 1 รอบนะคะ เพื่อที่จะได้รู้ถึงเจตนาของผู้เขียน 2. หาใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้านะลูกนะ แล้วก็มาเรียบเรียงใหม่โดยใช้เป็นภาษาร้อยแก้วนะคะ แล้วก็ใช้สำนวนภาษาของตัวเราเองนะคะ ต่อมา ถ้ามีคำราชาศัพท์ให้คงคำราชาศัพท์นั้นไว้ แล้วก็เปลี่ยนบุรุษสรรพนามที่ 1 หรือที่ 2นะคะ เป็นบุรุษสรรพนามที่ 3 ทั้งหมด เพราะการย่อความเนี่ยเป็นการนำเรื่องมาเล่าให้ฟังนะลูกนะ ต่อมาบอกที่มาของข้อความที่นำมาย่อโดยเขียนนำไว้ในย่อหน้าแรก แล้วจึงเขียนเนื้อหาที่ย่อแล้วลงในย่อหน้าที่ 2นะคะอ่ะอันนี้เป็นสำคัญที่สุดเลยในการเขียนย่อความนะคะการย่อความที่ดีเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเลยเนี่ยผู้ย่อความนะลูกหรือตัวเราเนี่ยต้องอ่านเนื้อเรื่องให้เข้าใจก่อน แล้วก็จับใจความสำคัญให้ได้นะคะ แล้วก็นำมาเรียบเรียงใหม่นะคะ โดยใช้ถ้อยคำที่สละสลวยเข้าใจง่ายมีความกระชับถูกต้องตามเนื้อหาเรื่องเดิมนั่นเองนะคะ เด็กๆอ่ะครูขาแล้วหนูเนี่ยจะสามารถย่อความจากไหนได้อ่ะคุณครูมีคำตอบให้ค่ะลูก หนูสามารถย่อความจากตรงไหนได้บ้างนะคะ อย่างเช่น จากเรื่องสั้น จดหมาย บทความ ปาฐกถา ประกาศ แล้วก็พระบรมราโชวาทนั่นเองนะคะ หนูสามารถไปอ่านเรื่องสั้นในเรื่องใดเรื่องหนึ่งมาย่อความได้ แต่ต้องถูกต้องตามหลักย่อความ อาจจะเป็นจดหมายบทความสั้นๆนะคะ ตามประกาศต่างๆนั่นเองนะคะ หรือพระบรมราโชวาทนะคะ ต่อมาคุณครูก็มีตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องการย่อความอย่างเช่น เรื่องอยากได้สักบทเรียนไหม จากหนังสือรวมเรื่องสั้น เรื่องแดดเช้า แดดเช้าร้อนเกินกว่าจะนั่งจิบกาแฟผู้แต่งคือจเด็จ กำจรเดชหน้าที่ 110 ถึง 125 นั่นเองนะคะ ถ้าเราจะย่อความหนูก็ต้องย่อ ดังนี้นะลูกนะ หนูก็ต้องย่อเป็นย่อเรื่องสั้นเห็นไหมคะเนี่ยบทอันนี้มันเป็นเรื่องสั้นหนูก็ต้องบอกว่าย่อเรื่องสั้น เรื่องอยากได้สักบทเรียนไหมของใครลูกของจเด็จกำจรเดชจากหนังสือแดดเช้าร้อนเกินกว่าจะนั่งจิบกาแฟ หน้า 110 ถึง 125 ความว่านั่นเองใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นแบบย่อความที่ถูกต้องที่ครูนำมาให้นักเรียนดูนะคะ ต่อมา นิทานเรื่องสี่เกลอพิสดารผู้แต่งชีวันวิสาสะ สำนักพิมพ์ Happy Kids ปีพ.ศ. 2552 จำนวน 24 หน้า เวลาหนูย่อนิทานเหมือนเดิมค่ะลูกไม่ยากเลยนะคะก็เป็นเห็นไหมคะมันเป็นนิทานใช่ไหมคะหนูก็ต้องบอกว่าย่อนิทานเรื่อง อะไรสี่เกลอพิสดารของใครคะลูกชีวันวิสาสะเห็นไหมคะเขาจะบอกเลยว่าผู้แต่งคือใครก็เหมือนของชีวันวิสาสะจากสำนักพิมพ์ Happy Kids ความว่าเห็นไหมคะ แล้วก็เรื่องต่อมาเป็นนิยายเป็นย่อความนะคะเป็นประเภทนิยายก็คือนิยายเรื่อง17หยกหยก36หย่อนหย่อนผู้แต่งไอริน สำนักพิมพ์บูรพาสารนะคะเวลาหนูย่อตามหลักการนะคะก็ต้องย่อความว่าเห็นไหมคะย่อนิยายเห็นไหมคะเรื่อง17หยกหยก36หย่อนหย่อนของไอรินจาก บูรพาสารแล้วก็ความว่าคำว่าความว่าเนี่ยก็คือเป็นการย่อสำนวนภาษาของนักเรียนเองนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆการย่อความเนี่ยถ้าเราย่อตามหลักการของเขาที่เขาวางแบบแพทเทิร์นมาให้เราเนี่ย มันก็จะทำให้เราเกิดความเข้าใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็ทำให้เราย่อความถูกต้องนะคะสำคัญที่สุดเลยการย่อความเนี่ยหนูต้องจับประเด็นใจความสำคัญในเนื้อเรื่องนั้นหนูสามารถอ่านได้มากกว่า1เที่ยวนะคะแล้วก็ สามารถจับประเด็นสำคัญแล้วก็ต้องเป็น สรุปเป็นสำนวนภาษาของนักเรียนเองนะคะ ทีนี้คุณครูจะ สรุปความรู้รวบยอดนะคะที่เราเรียนมาทั้งหมดเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องการย่อความนะคะการย่อความเนี่ยก็คือจะช่วยในการติดต่อสื่อสารเนี่ยเกิดความเข้าใจยิ่งขึ้นเพราะว่า เราสามารถย่อมาให้สั้น สั้นกระชับนะคะแต่ก็ต้องเป็นการเรียบเรียง ให้มีเนื้อหาให้มีใจความสมบูรณ์ด้วยนะคะ
โอเค จบไปแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนพอเข้าใจไหม หลังจากจบคลิปแล้วนะคะ คุณครูอยากจะให้พวกเรากลับไปอ่านทบทวนทำความเข้าใจเพิ่มขึ้นนะคะสำหรับคาบนี้นะคะ ไม่มีการบ้านให้พวกเรานะคะ เพราะฉะนั้นเรามีเวลาอ่านหนังสือกันเยอะมากๆเลยค่ะอินชาอัลลอฮ์นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ